ยังค่ะเพื่อนชาวทุกคนนะคะ ก็วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาแกะพัสดุกันทั้งหมด 6 พัสดุใหญ่ก่อนเลยนะคะ
เริ่มจากพัสดุนะคะ
จากร้านนี้นะคะใน Twitter นะคะ อันนี้เป็นอะไร นี่นะคะที่เราสั่งมาจะเป็น ไส้แฟ้มนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไส้แฟ้มเราหมดแบบ
แล้วนะคะ
มือสองเนาะอาจจะมีรอยนิดนึงนะคะ แต่เราไม่ซีเรียสเนาะโอเคแอคนี้นะคะ
ไปจาก
น่าเกลียดมากเลยแกะน่าเกลียดมากขอโทษนะคะ อันนี้นะคะเป็นไส้แฟ้มอันต้าโป เป็นแบบ9ช่องนะคะอันนี้ นี่นะอุ้ย ของมีรอยทุกคนเดี๋ยวเราทักไปคุยกับร้านนะคะ เดี๋ยวน้องไปดูแลต่อนะคะอันนี้คือ อะไร การ์ดอะไรโอ้ยคัตเตอร์เลื่อนยาก โอเคอันนี้นะคะเป็นการ์ดนะคะที่เราได้มาอันนี้ไม่ตมีหรอ อ๋อไม่ใช่นะคะทุกคน นี่นะคะ น่ารักมาก จากอันนี้นะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋ออันนี้ ทุกคนจำได้ไหมคลิปที่แล้วของน้องไอ้นี่ซูบิน เป็นโปสการ์ดนะคะนี่อันนี้เป็นของน้องยอนจุน มีของแถมด้วย โอ้ นี่นะคะของแถมเป็นโปสการ์ดนะคะ โอ้ยน่ารักมาก นี่นะคะ โอเคเอาเลื่อนหน่อยนะ ร้านนี้ทุกคนอาจจะแบบคุ้นๆชื่อแอคใช่ไหมก็คือร้านนี้เป็นร้านดิวการ์ดของเราเองนะคะเป็นร้านประจำสติ๊กเกอร์มาให้ด้วยขอบคุณนะคะ
อุ้ยมี
คือแม่ค้าน่ารักมาก โอ้ยเราหาแบบ หาเนิ่นนานมากคือประเด็นคือหาของน้องยอนจุนไม่ได้ก็เลยต้องหาของน้องซูบินมานะคะทุกคนแล้วก็ได้มาแล้วนะคะ เห็นไหม เป็น ID นะคะเป็นของ Season Greeting ซึ่ง Season Greeting เนี่ยของ TXT คือเลิกผลิตไปแล้วนะคะก็คือเปิดพรีมารอบเดียว แล้วก็ไม่ผลิตเลยนะคะ แล้วก็มันมีการ์ด ID อันนี้สุ่มมาเนาะ อันนี้เป็นอะไรซองใหญ่มาก อันนี้ไม่ได้เขียนชื่อแอคมานะคะทุกคนอันนี้ใหญ่จังอะ แกะตรงไหนนี่ โอ้ แพ็คดีมาก ขอบคุณมากนะคะ นี่นะคะทุกคน การ์ด จากยูนิฟอร์มนะคะของ น้องๆ T-Rex ก็คือมันจะมีชุดเนี่ยพวกเนี้ย เป็นของ T-Rex นะคะ ขายแล้วก็จะมีการ์ดตัวเนี้ยสุ่ม member มาให้นะคะ แล้วก็จะได้ภาพรวมอันนึงแล้วก็ member อันนึง ถ้าเกิดเราจำไม่ผิดนะ แต่อันนี้เราหาซื้อแบบรวมมาได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ อันนี้คือแบบหายากมากนะคะ ยิ่งเป็นแบบ member เดี่ยวก็คือยิ่งหายาก ก็อันนี้เป็น ของแถมนะคะทุกคน เห็นไหม กล้องไม่ กล้อง ฮัลโหล นะคะทุกคนของแถม โอเค ก็วันนี้หมดแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย